ถ้าฉันจะเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จอะมันต้องมาจากอะไรก่อนอืม
อยากเทรดได้ร้อยล้านพันล้านนะคะแต่สิ่งแรกที่เราจะต้องแบบรู้คืออะไร
อืม การที่สมองเนี่ยหรือเราจะทำอะไรขึ้นมาสักอย่างอะอย่างแรกที่สำคัญที่สุดจะต้องเริ่มจากความคิดความคิดที่มันไม่มีรูปแบบความคิดที่มันไม่มีกลุ่มก้อนอะไรเลยมันคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบอกเลยว่าความลับของสมองที่ใช้สำหรับคนที่อยากจะเป็นสายเสกเนี่ยที่คนที่ประสบผลสำเร็จเนี่ยเขาทำกันเนี่ยเขาไม่ใช่เสกอย่างเดียว
อืม อา
นะครับคีย์ที่สำคัญมากๆนะครับทุกคนวันนี้เราจะมาเปลี่ยนแปลงสมองกัน
อืม
เออต้องใช้คำว่าเปลี่ยนแปลงสมองนะครับเนื่องจากอะไรแน่นอนครับสิ่งที่ทุกคนทำมาตลอดทั้งปีแล้วหรือที่ทุกคนฝึกมาไม่ว่าจะ manifest ไม่ว่าจะเป็นการ
Affirmation Self Talk นะคะ
affirmation สั่งจักรวาลตางๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วทำต่อได้เลย
อืม่ อืม
แต่วันนี้เราจะมาเปลี่ยนแปลงสมองให้โลกภายนอกกับโลกภายในนั้นเชื่อมต่อกันมันก็คือการที่สมองเนี่ยทำเรื่องซ้ำๆแล้วแล้วมันเขาจะส่งสารให้เชื่อมกันประกอบกันเป็นเส้นต่างๆที่มันเกิดเส้นประสาทในสมองอ่ะตอนนี้แต่เราจะทำแบบนี้กระบวนการแบบนี้นะครับเนี่ยเราทำจากสมองนะ
อืม เส้นประสาท อืม อืม
แต่เราจะมา action โดยให้โลกภายในกับโลกภายนอกของเราอ่ะเชื่อมกันเลยเหมือนที่สมองทำ
เออ แล้วอะไรที่เราทำซ้ำย้ำๆกับมันบ่อยๆเนี่ยแน่นอนมันก็จะเกิดความชำนาญเชี่ยวชาญที่สำคัญคือมันแข็งแรงขึ้นวันเนี้ยเราจะพาทุกคนไปทำความเข้าใจมากขึ้นค่ะว่าเชื่อมไม่แข็งแรงที่ว่าแล้วมันเชื่อมกันได้เนี่ยทำยังไง
อืม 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 ทุกคนว่าความสำคัญพลังของสมองอะมันคืออะไรอันนี้คือคีย์แรกทุกคนลองนึกนะว่าถ้าฉันจะเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จอะมันต้องมาจากอะไรก่อน
เนี่ยอยากเป็นอยากเทรดได้ร้อยล้านพันล้านนะคะแต่สิ่งแรกที่เราจะต้องแบบรู้อะไรอย่างเงี้ยต้องคิดแล้วต้องทำอะคืออะไร
อืม อืมแต่ความลับของสมองคือเราอะไม่ได้จัดลำดับว่าอะไรอะจะต้องเกิดขึ้นก่อนและหลังการที่สมองเนี่ยจะสั่งงานหรือหรือเราจะทำอะไรขึ้นมาสักอย่างอะอย่างแรกที่สำคัญที่สุดจะต้องเริ่มจากความคิด
อืม อืม
ทุกคนเห็นไหมว่าความคิดอะมันทรงพลังใช่ป่ะทุกคนรู้ใช่ไหมว่าความคิดเราทรงพลังความคิดที่มันไม่มีรูปแบบความคิดที่มันไม่มีกลุ่มก้อนอะไรเลยมันคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดลำดับสำคัญแรกของสมองครับทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นได้อย่างเช่นเราจะอยากจะเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบผลสำเร็จและเราเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบผลสำเร็จมันต้องผ่านการคิดมาก่อนว่าเราเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบผลสำเร็จถูกต้องไหม
อืม อืม ก่อนที่เราจะตัดสินใจมาเป็นเทรดเดอร์อะเราเห็นภาพตัวเองแล้ว
อืม
คือเราเห็นแล้วว่าถ้าเราทำมันได้จริงๆอะหรือภาพที่เราประสบความสำเร็จในเส้นทางของการเป็นเทรดเดอร์เนี่ยมันจะเป็นภาพไหนนะคะทุกคนมีภาพของตัวเองนะคะไม่เหมือนกันทุกคนมีภาพของตัวเองแน่นอนนะคะซึ่งมันเริ่มต้นจากความคิดของเรานี่แหละ
อืม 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 เพราะว่าความคิดของเรานะครับถ้าเราเนี่ยคิดภาพนี้ให้มันเยอะขึ้น
อืม
ใหญ่ขึ้น
อืม
ภาพมันชัดขึ้น
อืม
สีของภาพที่เราคิดมันสดมากขึ้น
อืม
ภาพมันคมสวยงามนะครับ
ค่ะ
สิ่งเนี้ยยิ่งใครเห็นภาพนี้ชัดเท่าไหร่ ความคิดของพี่ชัดเจนมากเท่าไหร่
อืม
ความคิดนี้จะไปสร้างความรู้สึกครับ สำหรับใครที่จะก้าวสู่สังคมสายเสกของเราอยากจะเป็นนักเสกสร้าง
ถูกต้อง ค่ะ
สิ่งที่อยากได้อยากมีอยากเป็น
อืม
แต่ตอนนี้มันยังอยู่ที่คำว่าอยากเนี่ยเราไม่อยากจะให้ใช้คำว่าอยาก เพราะมันรู้สึกว่าเรายังไม่ได้
อืม เออ
จริงไหม
ช ใช่
มนุษย์ของเราอ่ะตกม้าตายกันตรงนี้แหละ
ยังไงคะ?
เห็นภาพชัดนะ
อืม
คิดนะ
คิดแล้ว
คิดแล้วเห็นภาพชัดแล้วนะ
อืม
รู้สึกด้วยแบบโหถ้าฉันประสบผลสำเร็จเนี่ยจะเป็นแบบไหน
เป็นแบบไหน?
แบบความรู้สึกตอนนั้นฉันจะอิ่มเอมยังไง
เออ
ความรู้สึกเบาสบายอบอุ่น หรือความรู้สึกแบบดีใจตื่นเต้นมีความสุขต่างๆได้รับหมดนะครับ
อา
แต่ผลลัพธ์ไม่เกิด ตอนนี้อยากให้ทุกคนสำรวจตัวเองนะครับ ความรู้สึกที่ประสบผลสำเร็จของทุกคนเนี่ย ใครรู้สึกมากพอนะครับ จะนำไปสู่การลงมือทำ ถ้าคุณรู้สึกมันมากพอจริงๆ คุณจะเกิดการลงมือทำ
ทุกคนเคยเป็นไหมคะที่แบบเวลาเรามีความรู้สึกว่าแบบฉันอินกับเรื่องนี้มากๆอะแล้วฉันอยากรู้มากๆว่ามันทำยังไงอะเราจะทำทุกวิถีทางเลยไม่ว่าจะต้องแบบ
อืม
research เปิด Google มาหาเลยมันต้องทำยังไงหมกมุ่นกับมันมากพออะอันนี้คือความรู้สึกที่มันแบบอยากมากๆอะพูดง่ายๆอย่างนี้เหมือนบางคนที่แบบอยากไปเที่ยวมากๆอย่างเงี้ยเออแล้วเขาเป็นคนที่สมมติเป็นคนที่ชอบสร้างแผนสร้างทริปละกันอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกที่มันเห็นตัวเองแล้วอะโค้ชเก๋ว่าแบบมันไปอยู่ตรงนั้นมันอิ่มมันเอมมันไปเดินอยู่ที่ฮาราจูกุอย่างเงี้ยอย่างงี้มันก็จะเกิดการที่แบบอ่ะอย่างน้อยลงมือทำแน่นอนซื้อตั๋วเครื่องบิน
อืม อืม ใช่
ใช่ไหม
อืม
ถูกต้องหรือเปล่านี่คือความรู้สึกที่เราเห็นตัวเองชัดมากว่าฉันไปอยู่ตรงนั้นแหละ
ใช่ อันเนี้ยชัด
อืม
ความรู้สึกเนี่ยแหละ ที่ก่อให้เกิดการกระทำอ่ะ คือเส้นบางๆของคนสำเร็จและคนธรรมดา
แล้วมันคือเรื่องจริง
มันคือเส้นบางๆตรงนี้เลยนะ
เวลาที่เรารู้สึกอะโค้ชเก๋มันก็จะมีนะที่รู้สึกแบบเห็นภาพชัดมากอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่ไว้ก่อนค่อยดีกว่ารอแป๊บ
อืม อืม
ตอนนี้ไม่สะดวกยังไม่ได้ลงมือทำสักทีอะ
ใช่ อะ อยากได้ของบางอย่าง แต่ว่า
อืม
อะ ยังไม่ซื้อตอนนี้ละกัน อนาคตจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ แต่พออายุเยอะแล้ว
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าคงทำไม่ได้แล้วล่ะ
อา
คงไปไม่ถึงแล้วล่ะ ก็เอาแค่นี้ละกันหรือใครแบบว่าแค่นี้ก็ดีแล้วพอละ
อืม
แต่จริงๆแล้วนู่นน่ะ เซตเป้าหมายไว้อย่างไกล แต่เอาได้แค่เนี้ย ตรงเนี้ยคือเส้นบางๆที่กั้นระหว่างความสำเร็จของเราเลยนะ ที่จะไปถึงเป้าหมายที่มี
อืม
แต่ตรงเนี้ยมันยังไม่จบ ความลับของสมองเราแค่นี้มันยังไม่จบ
อืม
อันนี้
นี่ยังอยู่แค่ลงมือทำ
ถูกต้อง
อืม
การลงมือทำของเรา มันจะต้องเป็นการลงมือทำแบบซ้ำๆเพราะการลงมือทำแบบซ้ำๆนะครับ
เออ
จะทำให้เกิดนิสัย
เวลาที่เราแบบทำอะไรซ้ำๆอ่ะมันก็จะจำอ่ะเออแล้วสิ่งที่มันจำนั่นแหละมันก็คือนิสัยของเรานั่นเองเนาะที่มันก็อ่ะลองนึกอยู่ถึงว่าปัจจุบันนี้เรามีนิสัยยังไงนะคะแสดงว่าเมื่อวานเราก็เคยทำสิ่งเนี้ยเออเมื่อสองวันสามวันที่แล้วเราก็ทำสิ่งเนี้ย
อืม ถูกใช่ อืม ใช่อย่างเทรดเดอร์เนาะเราเชื่อนะครับ
นะคะ อืม
เราเชื่อแล้วเราคิดไว้แล้วว่าเราจะประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ในการเป็นเทรดเดอร์นะครับ เรารู้สึกเลยว่าถ้าเราสำเร็จด้วยอาชีพนี้มันจะเป็นความรู้สึกแบบไหน
อืม
เราเลยเชื่อ เราเลยเกิดการลงมือทำคือมาตั้งใจมาเรียนเทรด
อืม
มาฝึกเทรด ใครบอกให้ทำยังไงฉันทำหมด
อืม
แลกด้วยทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนสัปดาห์ที่แล้วคุยกันเรื่องของคำว่าแลก
อืม ค่ะ
แลกทุกสิ่งทุกอย่าง แลกเวลา แลกทุกอย่างมา แล้วลงมือทำแบบนี้มันซ้ำๆจนเป็นนิสัย
อืม
เราก็ทำแบบนี้ซ้ำๆแล้วนะโค้ชฟ้า
อืม
ทำไมมันยังเสกไม่สำเร็จสักทีอ่ะ
เพราะมันยังไม่พอ
มันต้องทำแบบนี้ครับ ซ้ำๆจนนิสัยเราเป็นแบบเดิมซ้ำๆ ถ้านิสัยเราเป็นแบบเดิมซ้ำๆ มันจะกลายเป็นบุคลิกภาพของเรา
เฮ้ย
ถ้าเห็นภาพชัดเลย ชัดเลยนะครับ คุณจะเห็นว่าแบบอาจารย์เต้ยเขาจะมีบุคลิกภาพแบบเทรดเดอร์มืออาชีพอะ ตอนนี้จะเริ่มเห็นว่าเราจะเริ่มมีบุคลิกภาพเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพละ
เออ
ทำซ้ำๆ เทรดท่าเดิมซ้ำๆ บุคลิกภาพของคนที่เทรดท่าเดิมซ้ำๆคืออะไร มั่นใจ
เออ
สร้างกำไร
เฮ้ย
ได้ผลกำไร
อืม
ถ้าเราเนี่ยสร้างบุคลิกภาพของตัวเองให้ตรงตามเป้าหมายที่เราอยากจะเป็นได้
อืม
บุคลิกภาพของเราครับ จะก่อให้เกิดโชคชะตาครับ และคำว่าโชคชะตาเนี่ยแหละครับ ที่เรียกว่าสายเสกหรือจักรวาลที่จะจัดสรรให้คุณนะ คือตรงนี้ครับ
อืม
จักรวาลเขาจะทำงานให้คุณตรงนี้ครับ ตอนนี้โลกภายในของเราอ่ะ มันคือการสร้างภาพในหัว
อืม
สร้างความรู้สึก โลกภายนอกของเราคือการลงมือทำ
อืม
ทำซ้ำๆ เป็นนิสัย เกิดจนเป็นบุคลิกภาพ เมื่อสองอย่างมันเชื่อมกันได้จริงๆแล้วครับ คุณจะชี้นิ้วสั่งอะไรอ่ะ ในโลกใบนี้
ก็ได้หมด
คุณก็จะได้หมดเลย บอกเลยว่านี่คือแค่คีย์ส่วนหนึ่ง
อืม
ถ้าใครที่อยากได้คีย์ที่แบบว่า โอ้โห ทรงพลังกว่านี้อีกยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
ธันวามาเจอกันครับ งานกาล่าดินเนอร์นะครับ
ค่ะ
Infinite Wealth นะ บอกเลยว่าจะมีพี่ขุนเขานะ ที่จะมาแบบว่ากระชากพลังในตัวของพี่ๆทุกท่านเนี่ย
ค่ะ
ให้ระเบิดออกมาฉุดไม่อยู่อะนะฮะ
ใช่
เออนะ
จริงๆอ่ะทุกคนอ่ะมีไฟในตัวเองอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าไฟในเรื่องของการขับเคลื่อนบางในบาง
อ่า
part ของชีวิตอ่ะเราก็จะต้องจุดต้องเติมอยู่ตลอดนะคะแต่ต้องบอกนะคะว่าในหลายๆครั้งเหมือนกันนะคะเราอาจจะ
อืม
แน่นอนการมีคนมาจุดให้อ่ะมันมันก็สะกิดเราดีแหละนะคะแต่สิ่งสำคัญเลยอ่ะเราต้องสะกิดตัวเองด้วยนะคะเพราะเรารอให้ใครมาเติมไฟให้เราตลอดชีวิตอ่ะมันไม่ได้นะคะชีวิตที่เราอยากเป็นชีวิตที่เราอยากได้มันคือเริ่มต้นจากตัวเรานะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากที่จะมาเอ้ยรับพลังงานดีๆนะคะก่อนที่จะไปเริ่มปีใหม่กันเนี่ยก็บอกเลยว่า
อืม ใช่ อืม
gala dinner นะคะวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวานะคะมาเจอกันก็จะได้เจอคุณขุนเขาด้วยอาจารย์เต้ยด้วยแล้วก็มาเจอกับเทรดเดอร์ที่อยู่กันใน
อืม
community แบบนี้ด้วย
อืม
บรรยากาศแห่งความมั่งคั่ง และพลังแห่งความสำเร็จรอคุณอยู่ที่นี่ Gala Dinner สองพันยี่สิบสี่ Infinite Wealth ค่ำคืนแห่งแรงบันดาลใจ โอกาส และพลังงานที่เต็มเปี่ยม ยกระดับให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จอีกขั้น Exclusive Talk Show อะไรคือกุญแจสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน โดยขุนเขาสินทุเสน ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยา และการพัฒนาชีวิตที่พร้อมจะเผยเคล็ดลับสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืนในทุกมิติ ค่ำคืนนี้คือโอกาสที่คุณจะได้เปิดประตูสู่ความสำเร็จที่ไร้ขีดจำกัดใน Gala Dinner สองพันยี่สิบสี่ Infinite Wealth